นี่เราจะพามาชมชุด 3 แผง 2 นิ้ว ปั๊มแฮนดูโร่ 2 แรง ส่งสูง 21 เมตร น้ำอยู่ที่ 27 คิว ประกอบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาแผงขึ้นให้ดู แผงไม่ดีด ช้าๆ ขึ้นช้าๆ งานเชื่อม สวยๆ เก็บสายไฟเรียบร้อย รับประกันโครงสร้าง ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ตู้ หันหน้าออกนี้ใช้งานง่าย เปิดง่าย ตู้เป็นแบบกันจิ้งจก แต่มดก็ยังเข้าได้อยู่ แต่กันจิ้งจก แผงฝั่งนี้ ยกขึ้น เชื่อมสวยๆพร้อมดาม กันถ้าเราไม่ดาม เวลาเราพับแผงตัวนี้มันก็จะ เอียงๆหน่อย นี่เราต้องดาม มีโช้ค เก็บสายไฟ เป็นชุด3แผง นี่จะมา ทำการเปิดให้ดู อันนี้ไม่ได้ต่อท่อน้ำ ถ้าไม่มีน้ำแล้วปั๊มก็จะตัดเอง มันก็จะทำงานไปแป๊บหนึ่ง148.9 โวลต์ นี่ก็จะเสียงปั๊มทำงานตอนไม่มีน้ำ ทำงานไปสักพัก ปั๊มก็จะตัดการทำงาน ว่าไม่ได้ต่อท่อน้ำเข้า ถ้าสายดูดรั่ว หรือสายดูดหลวมอย่างเงี้ย ปั๊มมันก็จะหยุดการทำงานเอง ประมาณอีกสัก1 นาที ปั๊มก็จะกลับมาทำงานใหม่ พร้อมจัดส่งครับ แผงใหม่ 580 วัตต์ รับแสง2ด้าน รับประกันไฟออก 25 ปี ส่วนตัวปั๊มรับประกันอยู่ 1 ปี สนใจสอบถามได้เลยนะครับ